นี่อันนี้ลูกคุณโหน่งนะคะวันนี้มาเยี่ยมลูกคุณโหน่งเห็นไหมหล่อไหม เห็นเปล่า
จ้าเอ๋ หน้าห้อยมากเลย
อันนี้หนังหน้าแม่อยู่นี่ แม่บอกอย่ามาดู อันนี้ใครคะ อันนี้เด็กแถวบ้านค่ะ เก็บมา นี่เจอเต้านมก็หันมับเลย นี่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  นี่นี่ ฝากอะไรถึงเพื่อนปุ๊กเพื่อนเปิ้ลไหมคะ นี่นี่ให้ดู น้องโอม ไปหาพี่เพิร์นไหม พี่เพิร์นเห็นไหมนี่หน่องลูกแกซุก
อยู่นี่ลูกถังขยะอ่ะ
ลู กแกซุกนมฉันอย่างเดียวเลย
หาว เอาใส่กระเป๋าคุณแม่ไว้มันจะได้ไม่เละลูก
ชื่อน้องโอมนะคะ
แล้วเดี๋ยวมากินอันนี้ลูกอันนั้นไม่เก็บกลับบ้าน
น้องโอมจะอึเปล่าน้องโอมหน้าแดงอะ ฮะ โอเค